好，同学们好，今天你们怎么样？วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ你好吗？你好吗，同学？很好是吧？ OK งั้น今天我们来一起学汉语。今天我们来一起学汉语ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนด้วยกันเหมือนเดิม你们请坐นั่งลงค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรียน เรามาร้องเพลงกันก่อน โอเคไหมคะ โอเค ร้องพร้อมกัน你好你好你好吗早上好早上好你好你好你好吗晚上好晚上好早上好แปลว่าอะไรนะคะ早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้า对ถัดไป晚上好晚上好แปลว่าอะไรคะ晚上好แปลว่าสวัสดีตอนเย็นโอเคงั้นเราชื่อจะมาทบทวนเกี่ยวกับเวลาวันนี้เราชื่อจะมาทบทวนเกี่ยวกับเวลาดูซิว่าทุกคนจำได้ไหมว่าสวัสดีตอนเช้าตอนสายตอนเย็นนี่ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะทุกคนจำได้ไหม ลืมแล้วใช่ไหมงั้นเรามาทบทวนกัน อีกครั้งหนึ่งโอเคนะคะโอเคออกเสียงตามเราชื่อ早上早上早上ก็คือตอนเช้าแต่ถ้าเจอเหล่าชื่ออยู่โรงเรียนตอนเช้าต้องพูดว่า早上好早上好早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้า ถัดไปค่ะ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงพูดว่าจงอู่ จงอู่ จงอู่แปลว่าตอนเที่ยงถ้าเราจะสวัสดีตอนเที่ยงเราก็พูดว่าจงอู่好จงอู่好ง่ายไหมคะง่ายมากถัดไปค่ะตอนบ่ายตอนบ่ายเราต้องพูดว่ายังไงคะใครจำได้ ตอนบ่ายพูดคำว่าเสี่ยอู่ เสี่ยอู่เสี่ยอู่แปลว่าตอนบ่ายแต่ถ้าเราจะสวัสดีตอนบ่ายเราก็พูดว่าเสี่ยอู่好เสี่ยอู่好เสี่ยอู่好แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย สุดท้ายแล้วค่ะตอนเย็นใครจำได้ไหมมีคนจำได้ไหม มีใช่ไหมพูดว่ายังไงคะ晚上晚上晚上แปลว่าตอนเย็นถ้าเราจะสวัสดีตอนเย็นเราพูดว่ายังไงคะ晚上好晚上好对งั้นเรามาลองใช้ประโยคกัน ถ้าทุกคนมาโรงเรียนตอนเช้าแล้วเจอเหล่าชื่อทุกคนต้องพูดว่าอะไรคะ早上好老师早上好老师แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะเหล่าชื่อแปลว่า早上好โอเคไหมคะโอเคถ้าเราชื่อไปสอนในตอนบ่ายล่ะพูดว่ายังไงถ้าเราชื่อเดินเข้าไปสอนในตอนบ่าย พูดว่า下午好老师下午好老师แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะ老师โอเคไหมคะ โอเค งั้นเราชื่อให้ทุกคนไปฝึกท่องฝึกจำฝึกพูดมานะคะในคลิปนี้ โอเคไหมคะ โอเค งั้น今天你们下课了วันนี้เลิกเรียนค่ะ พูดพร้อมกัน谢谢老师老师再见。